อันดับแรกนะคะในการที่เราจะออกกำลังกายเราต้องรู้ก่อนนะคะ เราเริ่มออกกำลังกายเราต้องมีผลลัพธ์นะคะ วันแรกที่คุณเริ่มออกกำลังกาย คุณต้องวัดสัดส่วนทุกสัดส่วนไว้เลยนะคะ ว่าสัดส่วนแต่ละส่วนของคุณเท่าไหร่แล้วก็จดไว้นะคะ หรือจะทำวิดีโอแบบนี้ก็ได้นะกี่นิ้วกี่เซนนะคะ เอาเซนติเมตรละกัน อันดับแรกหน้าอก หน้าอกคุณเท่าไหร่ วัดทุกส่วนนะคะ เขาบอกว่าวัดทุกส่วน ก็ได้ 35 ค่ะ หน้าอก 35 35 หน้าอก 35 อก แล้วก็แขน ต่อจากแขน แขนกี่นิ้ว แขน 13 นิ้ว จดไว้ด้วยนะคะ 13 จากนั้นก็มาท้อง เอว เรียกเอวก่อนเนาะ เอว อุ้ย 31 เลยเหรอ <laughs> เอว 31 เอว 31 ว้า น้ำหนักขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็มาสะโพกค่ะ สะโพกส่วนนี้ สะโพกเรานะคะ ต้องเอาตามความจริงนะคะ สะโพก 33.5 33.5 สะโพกตรงนี้ค่ะ สะโพกตรงนี้เนาะ สะโพก 36 นี่สะโพกนะ 36 สะโพก 36 36 สะโพก แล้วก็มาแขนขา แล้วก็มาขาค่ะ ขา ขา 32 32 นี่คือการเริ่มต้นที่เราจะรู้ผลลัพธ์ เราวัดไว้ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มต้นการออกกำลังกายนะคะ จากนั้น เราก็ไม่ต้องวัดอีกเลย แล้วก็ชั่งน้ำหนักไว้ด้วยนะคะชั่งน้ำหนักด้วย แต่ไม่ได้ชั่งไว้ตอนนี้นะคะ แล้วทีนี้จากประมาณสัก3อาทิตย์ แล้วเราจะมาดูมาวัดกันอีกรอบว่า น้ำหนักสัดส่วนเราลงไหม ถ้าลงเราก็จะมีพลังในการทำต่อไป แต่ถ้าไม่ลงเราต้องมาดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เราไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือเปล่า เราการกินเนี่ยสำคัญกว่าการออกกำลังกายด้วยซ้ำนะคะ ถ้าโปรตีนแต่ละวันเราไม่พอ เราก็จะอยากกินจุกจิก อยากกินขนมหวาน อยากกินนู่นอยากกินนี่นะคะ เหมือนคนท้องนะคะ อาจจะอาการเหมือนคนท้องเลย ถ้าเรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่พอนะคะ ฉะนั้นเน้นการกินมากกว่าการออกกำลังกายด้วยซ้ำนะคะ ถ้าออกกำลังกายได้ประมาณสักแรกๆเนี่ย4สัปดาห์ 4 ครั้งต่อสัปดาห์พอนะคะ วันละ 5-10 นาทีพอ แต่ถ้าอยากให้สม่ำเสมอต้องสัปดาห์หนึ่ง5ครั้ง ประมาณ 5 นาทีหรือว่า 10 นาที แต่ถ้าเราไม่เหนื่อย 5 นาทีเราก็เพิ่มเป็น 10 นาที แต่ถ้าเราเริ่มที่จะออกกำลังกายเดือน 2 เดือนไปเรื่อยๆแล้ว มันจะไม่เริ่มไม่เหนื่อยแล้ว 10 นาที เราก็เพิ่มไป 15 หรือ 20 นาทีนะคะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ